สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกวันหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยที่ห่างหายหน้าตาไปหลายวันคิดถึงกันบ้างไหม วันนี้ก็ มาพบปะพูดคุยกันอีกเนาะวันนี้ก็จะมาขอเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ตัวกลมๆนะคะ ที่มาอยู่อเมริกานั้นเราจะเริ่มแบบไหนอะไรยังไงก่อน โดยส่วนตัวของพิมพ์นั้นก็คืออยู่อเมริกามาได้2ปี ถามว่าทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็คือ ตอนนี้พิมพ์ก็เรียน Occupational Therapy Assistant ใกล้จะจบแล้วก็คือตอนนี้ก็อยู่ในห้วงของการฝึกงานแบบเอาเป็นเอาตายของตัวเอง <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ก็ไม่ได้จะมาโอ้อวดความเก่งกาจอะไรของตัวเองนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ถือว่าตัวเองนั้นเป็นคนเก่งกาจมาจากไหนก็คือ ร่ำเรียนไปตามทำนองคองธรรมหรือว่าตามวิถีชีวิตที่ตัวเองวางแผนเอาไว้ก็แค่นั้นนะคะ เรื่องที่จะเล่าคือเป็นวิถีชีวิตของตัวเอง ส่วนใครจะมีอะไรที่แตกต่างไปกว่านั้นก็คือเป็น สิทธิของส่วนแต่ละบุคคลนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อที่จะให้สาวๆนะคะได้ มีไอเดียว่าจะทำอะไรเวลาที่คุณจะย้ายมา อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวก็เลยจะ ขอเท้าความนิดนึงนะคะว่าโดยส่วนตัวของพิมพ์แล้วก็คือพิมพ์ทำงานรับราชการที่ไทยก็คือมีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคง ไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนอะไรอีกแล้ว คือสามารถที่จะอยู่กับงานของเราได้ตลอดชีวิต แต่วันหนึ่งเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตได้รู้จักกันกับแฟนโดยบังเอิญที่ไทยอะไรเงี้ยแล้วก็คบหาดูใจกันที่ไทย จนวันหนึ่งที่แฟนนั้นตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่อเมริกา แล้วตัวเองทำยังไง เราจะทำแบบไหน ทำยังไงกับชีวิตเรา ตอนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะมืดแปดด้าน เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไง ความคิดแรกของตัวเองก็คือ จะมาลาศึกษาต่อเพื่อมาเรียนปริญญาโท แต่ว่าตัวเองนั้นก็คือจบโทที่ไทยแล้วก็คือมันจะต้องมาเรียนเพิ่มอะไรต่างๆ ก็คือหากเราลาศึกษาต่อแล้วก็เราจำเป็นที่ต้องกลับไปไทยแล้วก็ชดใช้ทุนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ แฟนก็บอกว่าโอเคงั้น คุณก็ลองขอวีซ่าท่องเที่ยวมาดูก่อน แล้วก็มาขอวีซ่าท่องเที่ยวมาดูที่อเมริกา แล้วก็โอเค เราก็กลับไปขอเวลาตัดสินใจอะไรเงี้ย ก็คือ จนมาลงเอยที่ว่าเรานั้นจะแต่งงานกัน ก็คือตัดสินใจที่จะทำวีซ่าแต่งงาน ตอนที่จะตัดสินใจทำวีซ่าแต่งงานนั้นก็คือแฟนก็ถามว่าอนาคตคุณจะทำอะไร คุณจะทำอะไรที่อเมริกา คุณจะเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าเรียนสายอาชีพ หรือว่าคุณจะทำงาน ก็คือพิมพ์เชื่อว่านะคะในหลายๆคนนะคะ ก็คือที่มีหน้าที่การงานดีหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะคะ ก็คืออยู่ที่ไทย วันหนึ่งที่เราย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศ เราก็คิดและคาดหวังว่าเราจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีที่เท่าเทียมหรือว่า ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เราเคยเป็นนะคะ เราก็จะทำยังไง วุฒิการศึกษาหรืออะไรต่างๆนั้นที่เราหอบหิ้วมาจากไทยมันใช้ได้ไหม คือบางวุฒินั้นคือหากคุณมีประสบการณ์หรือว่ามีภาษาที่ดี แน่นอนว่าคุณสามารถที่จะหางานดีๆได้ แต่ในขณะที่บางคนที่ ไม่มีวุฒิที่แบบหรือว่ามีประสบการณ์ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะหางานได้อะไรดีๆได้อะไรเงี้ยเราจะทำยังไง ก็คือพิมพ์เป็นหนึ่งในเคสของ กลุ่มที่ไม่ได้มีประสบการณ์ ที่ดีๆหรือว่าไม่มีภาษาที่ดีที่สามารถหางานดีๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือทางเลือกที่เป็นก็คือตัดสินใจที่จะเรียนแฟนก็ถามว่าจะเรียนอะไรอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจครั้งแรกว่าจะเรียน Certificate 1 ปีนะคะก็คือแล้วก็หรือว่าเรียน Associate 2 ปีอะไรเงี้ยใน College ก็คือสาเหตุที่เรียน College เพราะว่ามันไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยต่างๆนะคะมันก็คือจะช่วยเราได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็โอเคตกลงที่จะเรียนคือในช่วงนั้นก็คือเป็นในช่วงของการทำวีซ่าอะไรต่างๆนะคะ คือพิมพ์ใช้เวลาช่วงนั้นเกือบปีไปเรียนภาษา เรียนแทบจะทุกอาทิตย์เรียนแทบจะทุกวันก็คือถามว่าทำงานด้วยไหมทำงานค่ะ พิมพ์ทำงานประจำ 8:30 ถึง 4:30 5 6 โมงหรือว่า 6:30นี่ไปเรียนแล้วอะไรเงี้ยนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนภาษาอะไรเงี้ยคือเตรียมความพร้อมเพราะเราถือว่าอะไรก็ตามหากเราเตรียมตัวมาดีมันก็คงจะโอเคในความคิดของพิมพ์นะคะแล้วทีนี้ก็ ในช่วงระหว่างที่รอวีซ่าก็เรียนด้วยทำงานด้วยทำงานเพื่อจะเก็บเงินให้ตัวเองนั้นมีเงินติดตัว มาอยู่ต่างประเทศหรือว่าเอาเงินไปให้กับพ่อแม่ไว้ได้ใช้อะไรเงี้ยพอตัวเองใกล้จะได้วีซ่าแฟนก็ตัดสินใจที่จะสมัครเรียนให้ที่ college โดยที่ตอนที่จะเรียนนั้นก็คือตกลงกับแฟนไว้ว่าหากในกรณีที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเขาจะทำแบบไหนก็คือแฟนก็วางแผนติดต่อกับทางบริษัทหรือว่าทาง college นะคะว่าเราจะต้องกู้ยืมยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่น่าจะสามารถที่จะกู้ยืมได้อะไรต่างๆก็คือเหมือนวางแผนกันไว้ พอหลังจากที่ส่งเอกสารสมัครเรียนมาตอนนั้นคือพิมพ์ยังไม่อยู่ยังไม่ได้วีซ่ายังไม่มาอเมริกาด้วยซ้ำ พอแฟนสมัครเรียนให้ตัวเองก็ รอวีซ่าที่ไทยแล้วก็สัมภาษณ์พอได้วีซ่าปุ๊บ พิมพ์ก็บินเข้าอเมริกาแต่ก่อนที่พิมพ์จะบินเข้าอเมริกานั้นก็คือก่อนที่จะมาพิมพ์ก็คุยกับพ่อแม่ไว้แล้วว่าตัวเองน่าจะมาเรียนต่อ ไม่ว่าจะเรียนด้วย ปีหนึ่งหรือว่า2 ปีมันก็คือการเรียนเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้มีรายได้ก็คือเราไม่สามารถที่จะส่งเสียพ่อแม่เราได้ทุกเดือนอย่างที่เราเคยจะเป็นแล้วเราจะทำยังไงก็คือตลอดระยะ10 ปีที่ผ่านมานะคะพิมพ์ทำงานมาตลอดแล้วทีนี้ก็มีเงินเก็บให้แกบ้างอะไรเงี้ยก็ให้เงินเก็บแม่ไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็มาส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองที่ตัวเองนั้นเป็นลูกคนเล็กในบรรดา4คนพี่น้องอะไรเงี้ยพี่ก็ช่วยกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เงินแม่เราไว้อะไรเงี้ยก็คือครอบครัวเราไม่ได้เป็นครอบครัวที่รวยเป็นครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจมากเลยตลอดระยะเวลาที่พิมมาอยู่ที่อเมริกา2ปีแล้วเงินที่พิมพ์ให้แม่ไว้อะไรเงี้ยก็คือแกยังใช้ไม่หมด <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรอะไรเงี้ยแกคือประหยัดมากอะไรเงี้ยก็ใช้ไม่หมดอะไรเงี้ยพอพิมพ์เข้าอเมริกามาบางทีที่แกเดือดร้อนหรือว่าอะไรต่างแกจะไม่ถอนเงินแกมาใช้แกจะขอลูกก่อนอะไรเงี้ยก็คือก็โอนให้แกบ้างอะไรเงี้ย 2-3 เดือนโอนให้ทีอะไรเงี้ยก็คือก็เหมือนเป็นเงินเก็บของตัวเองที่ตัวเองมาใช้พอตัวเองเข้าอเมริกามาแล้วก็คือเริ่มต้นชีวิตนักเรียนอย่างแท้จริง แล้วคลิปต่อไปพิมพ์จะมาขอเล่าถึง การเริ่มต้นจากศูนย์กับชีวิตนักเรียนในอเมริกานะคะอันนี้ก็ มาต่อกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ